สวัสดีครับผมแมงทับผู ชาแนล นะฮะเนาะ ก็นี่นะครับก็เอาของมาให้นะฮะเนาะ นะนะครับพี่ดอนอ่าตา
หักค่าแรงเด้อ
หักค่าแรงด้วย
หักคะแนน
ค่าแรงเท่าไหร่สามร้อยบอก จ่ายร้อยห้าสิบ
ลุงวางโดนหักคะแนน โอ้
ทำห้องน้ำใช่ป่ะ
คอยชื่อว่าจังไหนนี่
ทำห้องน้ำมันบอก
คอยชื่อเอิญช่างตั้มหรือคอยชื่อเอิญพ่อนอก
มองอยู่ลักษณะไม่ห้องน้ำหรอก น้ำเฮ็ดกว้างปานนี้
บ้าบอเป็นล้าน
บางทีก็อยากจะแยกชิ้นส่วนนะครับ บางทีก็อยากจะแยกชิ้นส่วนนะครับถ้าพูดอย่างนี้คุณใส่จะไม่เป็น
น่า
เออ จะมีบ้านใหม่แล้วนะฮะนะครับผม
บอกว่าดีหรือเปล่า
ช่องเสือพมายังขาดอีกเจ็ดไลค์นะครับท่านที่ดูอยู่ช่องเสือพาไปอย่าลืมกระโดดไปช่องเสือพมานะครับ
ลุงครับ
ท่านที่ดูเสือพาไปอย่าลืมกระโดดไปเสือพมา
ดีนะครับลุงบอกว่าลุงดี แต่จะดีคนที่ปวด
หนู พี่ดอน
แต่ลุงจะดีคนที่ปวดครับบอกว่า
ขำเป็นตาสนุก เป็นขำเป็นตะมวนแท้พี่ดอน
ถ้าดีก็จะดีคนที่ปวด
ที่เก้าอี้เขา
แต่ผมจะไม่ดีนะครับ ผมจะ ไม่ดีเพราะมันดีแต่มันค่อยเกินไปครับจะไม่ปลิว
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนั้นมาช่องช่องใคร
หวางหวาง
ญาติกันกับเจ้าหรือ
พี่เขยห้อง
และอันนี้
ร้านเขย
ร้านเคยแล้วลุงพลเอิ้นเจ้าว่าจังไหนลุงดอน
แล้วแต่ลุงจะเอิ้นนะแต่ผมจะเอิ้นลุงเพราะว่าตาม เอฟ ซี เอิ้น ครับ ถ้าผมถ้าผมไปเอิ้นอาอาเขาจะว่า
เอาผู้ว่ามาแม่ โอ้ยเหิงเลยตั้งคลิปนะแม่
ยังไม่ถึงขนาดลุงไปกรีดยาง
ทรงหลุดดากเลย
ยังเอิ้นใส่ผมครับ
สามสิบสอง เดี๋ยวเดี๋ยวคอยขอถามว่าอันน้องตั้มนะมีเมียอยู่บ่
บ่มีครับ
จีบได้บ่ จีบ
ได้
นี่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 
ก็มาได้เจอลุงนะครับ
ไหน นะ
จีบแบบนี้ได้บ่
ก็มาดูการทำงานของลุงว่าเป็นยังไง
ไอ้คันว่าจีบแล้วห้อยบ่เดียวเบิ่งเลยคุณได้บ่ล่ะ
อ่ะสวัสดีทุกท่านในช่อง
ถ้าคิดว่า
แมงทับภู Channel นะครับ
สบายก็
คุณน้ำพายสวัสดีครับผม
ไม่ก็เขาอยากสบาย
แอดมอมแมมสวัสดีครับแอดโอ๊ตสวัสดีครับนะคุณสมทรงนะฮะบ้านใหญ่มากเลยนะฮะ
ช่วยเหลือคน
อ่าอะไรนะดีใจกับแมงทับภูค่ะนะฮะจากคุณสมทรงนะครับ สวัสดีครับคุณสมทรง คุณพิสมัยนะขอบคุณนะครับ อ่าลุงต้องการให้ทุกคนได้มีคอนเทนต์กันถูกต้องเลยครับผมนะ แมงทับภูเอา แมงกะบี้มาอยู่ด้วยไหมคะอ๋อเดี๋ยวเราถามน้องแล้วนะครับผมนะ ขอบคุณพี่ละไมครับ พี่ดอนก็มานะด้วยสุดยอดมากเลยนะฮะขอบคุณครับ คุณสุเมตตานะคุณรักเราสวัสดีนะครับ คุณสุนีนะครับ คุณจารุณีนะฮะ คุณบุญยรัตน์นะฮะสวัสดีนะครับ ทุกท่านในช่องแมงทับภูนะครับ
เราจะไปเลี้ยงแมว
ช่องเสือพาไปนะฮะสวัสดีทุกท่านนะครับ คุณธัญลักษณ์นะฮะคุณดาวหกห้าเก้านะฮะคุณลำจวน สวัสดีครับ คุณไมเลิฟสวัสดีครับ คุณวรรณานะคุณนารีรัตน์นะครับ คุณเหลือวันนะฮะขอบคุณนะครับ
วันนี้วันพ่อเด้อ
คุณศรีสังวานนะฮะขอบคุณนะครับ
อะไรฮะ
คุณ
มาสัมผัสมา ว่า
คุณแก้วใช่ไหมครับ คุณเกลเหรอฮะ คุณแก๊ส
ยานิง
คุณแก๊สแก๊สอ๋อนะฮะช่วยกันช่วยกันนะฮะขอบคุณครับ คุณทวินนะฮะขอบคุณครับ คุณสมพันธ์นะฮะขอบคุณนะครับผมนะคุณบ้านแมงทับภูใช่ครับ คุณทมนวันสวัสดีครับ คุณป้าออสสวัสดีครับป้าออสสามหกสองคุณทวินสวัสดีครับ
ก็จะไม่
ช่างตั้มทำบ้านใครทำบ้านแมงทับภูครับผมนะฮะ
จะไม่เข้าใจจะไม่ดราม่ามากอะไรมากมาย
ช่องเสือพมาขาดอีกหนึ่งไลค์นะครับ
วันอะไร
สวัสดีจากพี่เสือ สวัสดีครับ คุณป้าชุติมา สวัสดีครับ นะแอดนิชากระโดดมาแล้วนะฮะขอบคุณครับ อ่ะช่องเสือพามาขาดอีกหนึ่งไลค์ครับใครจะเป็นไลค์ที่ห้าร้อยนะครับ ช่องเสือพามาขาดหนึ่งไลค์นะครับผมนะจะได้ครบห้าร้อยไลค์นะครับ
เอาเกียรติไม่เพียร
อ่ะท่านใดจะกระโดดเข้ามานะฮะท่านใดกระโดดเข้ามาแล้วกดไลค์ไปที่ห้าร้อยโอเคนะฮะขอบคุณครับ ช่องเสือพามาขอลงไลฟ์ก่อนนะครับนะฮะตอนนี้ครบห้าร้อยไลค์แล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่กระโดดเข้ามาติดตามให้กำลังใจช่องใหม่เสือพามานะครับพี่เสือขอลงไลฟ์ก่อนนะครับ ครบแล้วสวัสดีครับผมบ๊ายบาย บ๊ายบายไปอยู่ด้วยกันต่อช่องเสือพาไปนะครับ
ไม่ถ้าแม่ผู้ใหญ่บอกว่าถ้าผมมีกิ๊กนะผมจะไม่มีกิ๊ก
เจ้าบอกว่าเจ้า
ลุงพลมาช่วยด้วยขอบคุณคุณลุงนะจากคุณรัชะนะครับสวัสดีคุณรัชะครับ
เอาเมียเลยอย่าเป็นเมียเลยไม่เอากิ๊ก
คุณบุญยรัตน์นะเห็นภาพแล้วน้ำตาจะไหลทุกคนให้ความรักความสามัคคีกันขอบคุณคุณบุญยรัตน์นะครับ นะขอบคุณครับ
สรุปแล้วผมก็จะไม่เอาอะไรแล้ว
คุณสำลีส่งหัวใจมาให้ครับผมคุณรัตดาส่งหัวใจมาให้นะคุณนุ้ยสตอรี่นะ อ่าบ้านเสร็จอยากไปเที่ยวจังนะจากคุณนุ้ยสตอรี่ครับ นะคุณสมทรงนะอ๋อค่ะขอบคุณค่ะแมงกะบี้กลับบ้านใช่ครับแมงกะบี้กลับบ้านเสือพาไปก็น่ารักมีน้ำใจนะฮะสวัสดีพี่อูพี่เอ๋อพี่ละไมนะคุณอัมภัยนะแมงกะบี้กลับบ้านใช่ครับผมนะฮะสวัสดีแอดโอ๊ตนะสวัสดีแอดมอมแมมนะครับสวัสดีแอดธนชานะฮะขอบคุณนะครับ สวัสดีคุณสดิ้งนะฮะ สะอิ่งใช่ไหมครับอ๋อคุณสะอิ่งนะฮะสวัสดีครับ คุณสำรวยสวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวัสดีคุณ เอส จี วันนะครับสวัสดีครับผมคุณธัญลักษณ์สวัสดีครับผม พี่ละไมกระโดดมาแล้วนะครับผมนะ แม่ใครบ้านใครจ๊ะบ้านแมงทับภูชาแนลครับผมนะบ้านแมงทับภูชาแนลนะครับมีผู้ใหญ่ใจดีนะฮะ ทำบ้านให้นะน้องแมงทับภูนะครับนะซึ่งจะเป็นบ้าน จะเป็นบ้านที่มีห้องน้ำในตัวด้วยนะครับผมนะ น้องเสือ เช่าบ้านพอลลี่เดือนเท่าไหร่พันห้าครับผม สวัสดีคุณธนัชชาสวัสดีคุณสะอิ่งนะครับผมสวัสดีครับ สวัสดีคุณลำไยนะฮะมากดไลค์ให้แล้วจ้าแมงฮะตอนนี้น้องแมงไปทำบ้านอยู่ครับผมนะขอบคุณครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับนะคุณลำไยส่งหัวใจมาให้ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกท่านในช่องแมงทับภูชาแนลนะฮะแล้วก็ช่องเสื้อผ้าไปนะครับผม นะท่านที่กระโดดมาแล้วก็อย่าลืม subscribe ด้วยนะครับ ท่านที่ดูอยู่ในช่องเสื้อผ้าไปก็กระโดดไปช่องแมงทับภูนะฮะ เอฟ ซี ช่องแมงทับภูก็กระโดดมาหาเสื้อผ้าไปนะครับให้กำลังใจพวกเราทุกคนทุกช่องที่เป็นยูทูบเบอร์สายลุงพลนะฮะ
สวัสดีครับแบงค์คุณโอ๊ต
แล้วก็อย่าลืมช่วยกันดูคลิปให้ด้วยนะครับผมนะช่วยกันดูคลิปให้ด้วยนะครับ เพราะรายได้จาก YouTube นั้นมาจากคลิปมาจาก โฆษณาที่อยู่ในคลิปเป็นหลักนะครับผมนะท่านดูคลิปเพียงหนึ่งคลิปเท่ากับดูไลฟ์สดสามไลฟ์สดสามชั่วโมงนะครับ ดูคลิปเพียงหนึ่งคลิปเท่ากับดูไลฟ์สดสามไลฟ์สดสามชั่วโมงนะครับผม
โอ้โหมา มาเติมเลย นี่อยู่ที่บ้านลุง
สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณนะครับผม